ครับก็ธรรมะรับอรุณ นะก็อยากจะให้พวกเราตื่นรู้ รับในวันใหม่ นะอย่าง หัวข้อธรรมะนะตั้งแต่เริ่มต้น ก็ อย่างไรชื่อว่าการปฏิบัติตามแนวทางแห่งพุทธะ นัยยะที่หนึ่งนะก็จบไปเมื่อวาน นะโยมตุ้มมาช้าไปหน่อยนัยยะที่หนึ่งเดี๋ยวนัยยะที่สอง นัยยะที่หนึ่ง รู้ไหมว่าจบอะไรไป อย่างไรชื่อว่าการปฏิบัติตามแนวทางแห่งพุทธะ มีใครตอบได้บ้าง จบไปแล้วนะ3 วันนะ อย่างไรชื่อว่าการปฏิบัติตามแนวทางแห่งพุทธะ ท่านหมวยว่าไงเอ่ย นะอันนี้ก็ถูกต้องทบทวนว่าท่านหมวยตอบว่า ปฏิบัติตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ เป็นไปกับ อธิศีลอธิจิตตะอธิปัญญานะพระผู้มีพระภาคบอกเอาไว้ว่าให้พวกเรามีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานเป็นไปกับอธิศีลอธิจิตตะอธิปัญญาเราพูดไปแล้วว่า เบื้องต้น ของศีลของ จิตหรือของสมาธิหรือปัญญาเป็นอย่างไรอธิ จิตอธิศีลอธิจิตตะอธิปัญญาเป็นอย่างไรคราวนี้มาดูอีกนัยยะหนึ่งนะนัยยะนี้เนี่ย เราจะต้อง เขาเรียกว่า บูรณาการ คือการนำไปใช้ นัยยะของสติและสัมปชัญญะ การที่เราจะนำไปใช้หรือว่าบูรณาการทำความรู้สึกตัว ในกายในใจ ในทุกๆมิติ การที่เราจะทำความรู้ในขันธ์ห้า เราจะต้องทำความรู้ที่ เข้าถึงขันธ์ห้า ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องรู้จักบริบท ของสติ บริบทของ ความรู้เรียกว่าสัมปชัญญะ ให้ง่ายๆที่สุดที่พวกเราได้ฟังมาบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้นะ ในเรื่องของสติเราจะต้องใช้เหตุใกล้เพราะว่าในยะบุคคลเราไม่มีมูลอินทรีย์หรือว่าศักยภาพถึงสติ เหตุใกล้ของสติ3ระดับ การจะทำบริบทให้รอบก็คือ360องศาเราจะต้องรู้จักเหตุใกล้ทั้ง3อย่างเราพูดไปแล้วเมื่อวานคือ เหตุใกล้สติขั้นศีลคือการสมาทาน นะสมาทานในอัตตะสัมมาปณิธิทั้ง24ข้อนั่นแหละ เป็นการฝึกสติขั้นศีลเพราะเป็นวัตถุแห่งการงดเว้นและวัตถุแห่งการ เจริญนะได้ทำกันไหม ทำนะแสดงว่าเราได้สร้างเหตุใกล้ของสติขั้นศีลสติขั้นอินทรีย์สังวรให้เราพยายาม เจริญกุศลให้มากๆเนืองๆพุทธานุสติ เมตตา อะไรอีกมรณา นะส่วนสติ ขั้นสติปัฏฐานที่เราจะทำได้โดยที่พระผู้มีพระภาคประทานไว้ให้คือ อานาปานสัญญา สติปัฏฐานขั้นแรกคืออะไรเอ่ยหมวดแรกคือ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานศีรษะของกายาคือ อานาปานสติ เหตุใกล้ของอานาปานสติคืออานาปานสัญญาดังนั้นการที่เราหมายลมหรือเราพยายามที่จะรู้ บริกรรมนิมิตคือหายใจเข้า ลึกยาวละเอียดหายใจออกลึกยาวละเอียดมีช่องธรรมชาติที่ควรแก่ลมที่ตามพระพุทธพจน์นะจึงมีเสียงเกิดขึ้น นะให้เราพยายามฝึกสติสามขั้น ส่วนสัมปชัญญะเดี๋ยวเราจะ มาบูรณาการสติและสัมปชัญญะบูรณาการคือการนำมาใช้ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ นัยยะที่หนึ่งก็คืออธิศีลอธิจิตตะอธิปัญญานัยยะที่สองก็คือการทำความรู้สึกตัว ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับโดยใช้บริบทของสติและสัมปชัญญะ และเอามา บูรณาการคือใช้จริงๆอย่ารู้ว่าใช้จริงๆอย่างไร สัมปชัญญะหรือความรู้เป็นอย่างไร สัมปชัญญะมีสี่ สาตกะนะประโยชน์ สัปปายะและโคจละ ส่วน ในเรื่องของอสัมโมหะนะสัมปชัญญะตั้งไว้อยากให้เรา เข้าใจแบบง่ายๆว่าการที่เราจะรู้บริบทโดยรอบขององค์ความรู้เราจะต้อง จริงๆความรู้ที่พระผู้มีพระภาคบอกเอาไว้คืออะไรเอ่ย ปริญญาสามตั้งเอาไว้ว่ารู้สภาวะรู้จริงรู้ละ อันนี้ตั้งเอาไว้ก่อน ส่วนความรู้เบื้องต้นที่จะต้องรู้ก่อนปริญญาก็คืออนุปริญญาพูดไปเมื่อวานแล้วว่ารู้กะไล รู้กว้างรู้ลึกเสมอกันด้วยความ ทุกคนเป็นทุกๆฐานะซึ่งกันและกันของกันและกันและแก่กันและกัน และเสมอกันด้วยความเป็น ทุกกรรมทุกวิบาก ที่ทุกคนจะไม่เคยทำจะไม่เคยได้รับยกเว้นมรรคกรรมและ โลกุตละวิบากความเป็นพระอริยบุคคล ทุกกรรมทุกวิบากเราเสมอกัน แต่นั้นจึงทำให้ปัจจุบันจึงดูไม่ได้ และอันสุดท้ายเสมอกันด้วยอะไรเอ่ย กรรมและวิบากของทุกคนอยู่ในทุกขติโดยส่วนมาก จาก สิ่งที่พระบรมตรัสรู้หรือว่าก่อนตรัสรู้เรื่องพิจารณาปัจจัยการขอให้เราเชื่อก่อนว่าเราอยู่ในทุกขติจริงๆดังนั้นในทุกขติมีอะไร กิเลส กรรมเป็นแบบไหน อกุศลกรรมวิบากที่ได้รับเป็นแบบไหน อกุศลวิบากก็คือโลกธรรมฝ่ายแย่ เสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาและเป็นทุกข์แต่ทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันพอๆกัน โลกธรรมฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเพราะอะไรกั้นไว้ มนุษย์สมบัติ ดังนั้นอย่าหยามใจ อย่ารู้สึกฟูหรือได้รับกับสิ่งที่มันมีน้อยมากๆคือ ลาภยศสรรเสริญและสุขเพราะ มันเปลี่ยนแปลงและกำลังหมดไปและเราจะได้ อกุศลวิบากหรือโลกธรรมฝ่ายไม่ดีเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาและเป็นทุกข์กายทุกข์ใจ หาประมาณไม่ได้ ดังนั้นพอองค์ความรู้เนี่ย กับ สติสติคือกั้น องค์ความรู้คือตัด ความวิปลาสดังนั้นการบูรณาการคือเราจะต้องดูว่าตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ การบูรณาการเอาสติและสัมปชัญญะมาใช้ก็คือเราจะต้องรู้จัก การยินดีและการยินร้ายทั้งวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับถามว่าใคร ที่ไม่รับอารมณ์ที่ดีและไม่ดี และไม่ยินดีไม่ยินร้าย ใคร มีสองคนคือพระอรหันต์ และบุคคลที่เจริญ สติปัฏฐานหรือวิปัสสนาขณะที่รับอารมณ์ไม่มีการยินดีและไม่มีการยินร้ายเพราะ พระอรหันต์ละอนุสัยได้ และคนเจริญสติปัฏฐานและเจริญวิปัสสนาละ อนุสัยได้ ชั่วขณะเรียกว่าทางตทังคะ จึงทำให้ไม่มีขบวนการที่ตัณหาที่เป็นปุริมะเข้าไป ในอารมณ์ที่ ดีหรือไม่ดีจะมีขบวนการที่สติเข้าไปก่อน ถ้านอกจากนั้น เรารับอารมณ์ ที่ไม่ใช่สองบุคคลนี้เราจะต้องยินดีและยินร้ายเพราะมีอนุสัย ให้รู้ความเป็นจริงแบบนี้ว่าเราจะต้องยินดีและยินร้ายยินดีเมื่อรับอารมณ์ที่ดียินร้ายเมื่อรับอารมณ์ที่ ไม่ดี ดังนั้นคนที่ยินดีและยินร้ายเนี่ยมีอีกสองประเภท ยินดียินร้ายในอารมณ์แล้วไม่รู้หนึ่ง ยินดีและยินร้ายในอารมณ์แล้วรู้หนึ่ง ส่วนคนที่ยินดีและยินร้ายในอารมณ์แล้วไม่รู้ก็มีอีกสอง คือ อะไรเอ่ย ยินดียินร้ายและไม่รู้ก็คือเป็นไปกับความสุข อีกคนหนึ่งก็คือยินดียินร้ายไม่รู้เป็นไปกับการ ไปทำความไม่ยินดีไม่ยินร้ายในอารมณ์ที่ ยินดีน่ายินดีและน่ายินร้ายคือไปทำสักแต่ว่า ไปทำความไม่ยินดีไม่ยินร้ายโดยที่ตัวเองยินดียินร้ายแต่ไม่รู้แต่ว่า โมหะหรืออวิชชาย่อมหลอกลวงว่า เราเป็นกลางหรือไม่ยินดี ไม่ยินร้ายในอารมณ์ที่ดีและไม่ดี นั่นคือบุคคลสองบุคคลที่ มีการยินดีและยินร้ายแต่ไม่รู้ นะส่วนพวกเรา ยินดียินร้ายแล้วรู้ก็มีอีกสองประเภท การที่ยินดียินร้ายแล้วรู้ รู้คืออะไรเอ่ยสติ รู้ก็คือกั้นกระแสไว้ว่า ยินดีคืออะไร ตัณหายินร้ายคืออะไร โทมนัสหรือทุกข์ ดังนั้นหมายความว่าสุขทุกข์เกิดขึ้นทั้งวัน อุเบกขาสงเคราะห์ในสุข ดังนั้นให้เราดูให้ดีๆว่าขณะไหนเรารู้สึกดีกับอารมณ์ขณะไหนเรารู้สึกปฏิฆะกับอารมณ์คือยินร้าย ดังนั้นสองบุคคลหมายความว่า ยินดีรู้ความยินดีและรู้ความยินร้ายแล้ว มีความรู้ในการยินดีและการยินร้ายนั้นแล้วความรู้คืออะไร ความรู้ในการยินดียินร้ายคืออะไร หมายความว่า สิ่งที่อารมณ์ที่ไม่ดีคืออะไร ที่เรายินร้ายเพราะเราได้รับอารมณ์ที่ไม่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีคือ อกุศลวิบาก มาจากอกุศลกรรมใน อดีต ใครทำมาเราทำมาเองมีมากหรือมีน้อย มีมากหรือเกินอารมณ์ที่ไม่ดีคือ อกุศลวิบากเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาและเป็นทุกข์เราโดนแค่นี้น้อยไป และทำไมเธอโดนแค่นี้และเธอทุกข์ ก็เพราะว่าเราดันไปยึด สิ่งที่มันมีน้อยคือลาภยศสรรเสริญสุขแต่เราไม่รู้ แต่นั้นนี่คือความรู้ว่า เหตุแห่งทุกข์คือไม่ใช่อารมณ์เฉพาะหน้าเหตุแห่งทุกข์คือสิ่งที่มองไม่เห็น ที่พระอริยเจ้าหรือบัณฑิตเขารู้เขาไม่มองอารมณ์เฉพาะหน้า แต่พวกเราถืออารมณ์เฉพาะหน้าแล้วทุกข์ วิปลาสดังนั้นความรู้ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเมื่อรู้การยินร้าย ทำความรู้กับการยินร้ายถือว่าจบ ส่วนการยินดี เป็นยังไงเอ่ยยินดีคืออะไร ยินดีคือตัณหา ยินดีในไหน ในอารมณ์ที่ ดีถามว่าอารมณ์ที่ดีมีมากหรือมีน้อย มีน้อยที่เราทำความรู้มาแล้วนะ การบูรณาการคือเราเวลาที่เราได้รับอารมณ์ที่ดีขอให้เห็นว่ามันคือเหยื่อ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงหรือมีโทษอะ แม้ว่าเรายังไม่เห็นโทษแต่เรา อนุมานด้วยสัญญาศรัทธาและปัญญาถ้าปัญญาหวั่นไหว จะงอกลับเข้ามาและรู้สึกว่า ความยินดีนั้น ไม่ได้เป็นเหตุแห่งสุข ความยินดีนั้นจะเป็นเหตุแห่ง ทุกข์ของพระอริยเจ้าหรือบัณฑิต เขาไม่ดูอารมณ์เฉพาะหน้าพอเขาเห็นตัณหาเกิดขึ้น เขาเห็นว่าอารมณ์ที่ดีนั่นคือเหยื่อแล้วก็อนุมานว่าเดี๋ยวจะทุกข์ แต่ของเราไม่ได้อนุมาน เราสุขเลยกับอารมณ์ที่ ดีดังนั้นจึงทำให้ปุถุชนจึง มีสายตาที่สั้น เห็นสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้าว่าอารมณ์ที่ไม่ดีทำให้เราทุกข์ อารมณ์ที่ดีทำให้เราสุข ดังนั้นจึงทำให้พอสิ่งตามความเป็นจริงมันมีน้อยและมันเปลี่ยนแปลง สัตว์จึงทุกข์จึงมีผู้ทุกข์ ดังนั้นก็คือตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับเรามีความยินดีและความยินร้ายไหม มีขอให้มีสติรู้เท่าทันว่าตอนนี้ยินดีแล้ว ตอนนี้ยินร้ายแล้ว อย่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีกิเลสให้เชื่ออาตมานะว่า เราจะเห็นความยินดีและความยินร้ายละเอียดขึ้นเรื่อยๆ แต่พวกเราก็คือ ยังมีความไม่รู้ในการยินดีและการยินร้ายนั้น ที่เรียกว่า กัมมสกตาสัมมาทิฏฐิ ถ้าเราบูรณาการเราเอาองค์ความรู้จาก สัญญาที่เป็นเจตนาวิวัตตะจากการฟังรู้ไกลรู้กว้างรู้ลึกว่าเสมอกันและ ทั้ง3อย่าง3มิติ หลังจากนั้น ศรัทธาในเจตนาวิวัตตะโดยการนี่แหละตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับพิจารณาทำความรู้กับ การยินดีและการยินร้าย หลังจากนั้นเมื่อปัญญาเป็นผลไม่ใช่เหตุ ดังนั้นปัญญามีทั้งเหตุและผลปัญญาเบื้องต้นเป็นเหตุแห่งปัญญาขั้นกลางและขั้นปลายแต่ปัญญาเบื้องต้นต้องมาจากเหตุที่เรียกว่าศรัทธา การโยนิโสมนสิการเข้าถึงสัมมาทิฏฐิจึงเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นเจตนาวิวัตตะอย่าให้มีแค่เพียงสัญญา ตอนฟัง ศรัทธาคือเอามาบูรณาการ ผลคือหวั่นไหว ผลคือหวั่นไหว คือพอเวลาทุกข์เกิดขึ้นหวั่นไหวกับใคร ตัณหา แม้ว่าตัณหาจะไม่ปรากฏให้เห็นแต่บัณฑิตเขาสาวไปหา เหตุ เมื่อเหตุคือตัณหาเกิดขึ้นเมื่อรับอารมณ์ที่ไม่ดีและยินดีเหตุเกิดขึ้นไม่ใช่เหตุแห่งสุขท่านหาว่าเหตุแห่ง ทุกข์เพราะว่าสิ่งที่ตัณหาเข้าไปยึดโดยขณะที่เราเผลอ พอเราเริ่มมีสติและมีองค์ความรู้พบว่า อารมณ์ที่ดีนั้นเป็น สิ่งชั่วคราวเป็นสิ่งที่มีน้อยและเป็นเหยื่อเพราะดูเหมือนดีแต่มีโทษ ดังนั้นนี่คือการบูรณาการ การปฏิบัติตามแนวทางแห่งพุทธะ นะอันนี้ก็สมควรแก่เวลานะอนุโมทนากับพวกเรา